ครั้งที่หนึ่งเราจัดและก็ได้รับความร่วมมือจากทีมต่างๆ ที่ได้ส่งทีมเข้ามาร่วมในกิจกรรมของเรา ผู้ปกครองบอกว่าเมื่อไรจะจัดอีก เราจะทำกิจกรรมแค่ครั้งเดียวเลยทิ้งเลยก็ไม่ได้ เพราะถ้าเราทิ้งเลยเท่ากับเราทิ้งเยาวชน เพราะวัตถุประสงค์ในการจัดของเราเราจัดเพื่อเขา ผมก็เลยเอาเรื่องพวกนี้ประมวลภาพทั้งหมดไปปรึกษากับทางพรรคไทยภักดี ทุกคนให้ความสำคัญ กับเรื่อง เยาวชนทำไปเถอะทำให้กับเด็กเพื่อปลูกฝัง ความรู้สึกนึกคิดของเขาที่ให้เขามีความรักในชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์มีระเบียบมีวินัยมีความสามัคคี
โครงการนี้เป็นโครงการที่เสริมสร้างเด็กควรมีอยู่เรื่อยๆครับ
จัดบ่อยๆอย่างเงี้ยยิ่งดี
เป็นโครงการที่ส่งเสริมให้เด็กได้มาเล่นฟุตซอลกันนะคะ
เปิดประสบการณ์ให้เด็กๆได้เข้ามาร่วมทำกิจกรรมกันนะครับ
ดีใจได้เห็นลูกตัวเองเล่นด้วยครับ
ผมเห็นบรรยากาศแล้วก็รู้สึกดีที่ได้กลับมาบรรยากาศแบบนี้ถ้าขาดผู้ใหญ่ก็รายการพวกนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
ดีค่ะดีมากอย่างน้อยก็แพ้ชนะไม่เป็นไรค่ะขอให้แบบได้เพื่อน ได้ความสามัคคี
สนุกมากทุกกิจกรรมเด็กๆทุกคนทำเต็มที่กองเชียร์ทุกคนทำเต็มที่มาด้วยใจทุกคนค่ะ
อันนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะ ที่พาลูกหลานมาร่วมสนุกกันเป็นการออกกำลังกายแล้วก็มาหาประสบการณ์นะคะ ที่หาไม่ได้ในห้องเรียนเนาะก็เชิญชวนให้มาร่วมสนุกกันมาร่วมกิจกรรมแล้วก็ร่วมแข่งขันกันเยอะๆค่ะ
มันมาก
ดีครับดีมากครับ
แล้วมีแข่งอีกมาไหม
มาครับมาแน่นอนครับ
มาครับมาแน่นอนครับเพราะว่าส่งเสริมให้เด็กๆได้ออกกำลังกายครับ
เป็นรายการที่ดีครับเด็กๆได้ออกมาแสดงความสามารถใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับคุ้มจัดกิจกรรมให้ผู้ปกครองกับเด็กอยู่ด้วยกันครับรู้สึกสนุกครับอยากให้จัดอีกบ่อยๆสร้างให้เด็ก มีสัมพันธ์ครอบครัวมาแข่งบอลก็ได้รู้จักเพื่อนนะครับรู้จักผู้ปกครองทีมอื่น